อันนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะเป็น coal นะฮะคุณผู้ชม oh my god <laughs> เราเจอ diamond คุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปหาแร่ภายในเกม Minecraft กันนั่นเอง ซึ่งต่อจากคราวก่อนเลยนะฮะสองคลิปที่เราได้ทำการรีวิวไปนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยว่าเราเนี่ยสามารถทำการหาแร่ได้ว่าจะเป็นดินทรายนะฮะหรือว่าจากหินที่เป็นเรื่องของ default ถูกต้องไหมฮะแต่ว่าวันนี้ฮะคุณผู้ชมเราจะไปหาอีกหนึ่งบล็อกที่อยู่ภายในเกม Minecraft และอยู่เยอะมากๆเลยนั่นก็คือกรวดนั่นเองเอ้ยปกติแล้วเนี่ยกรวดเนี่ยมันจะทำการ drop ของสิ่งหนึ่งนะฮะเวลาที่เราจะทำการสร้างไฟแช็กถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่ารอบนี้ฮะคุณผู้ชมกรวดที่เราเห็นอยู่ภายในเกม Minecraft นะฮะมันจะทำการ drop ในส่วนของแร่ด้วยโอ้เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าฮะคุณผู้ชมแต่ว่าจุดที่เราทำการ locate ออกมานะฮะคุณผู้ชมผมตอบได้คำเดียวแล้วผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะเพราะมันอยู่ติดกับทะเลเลยฮะคุณผู้ชม <laughs> ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดีดีนะฮะโชคเข้าข้างเรามากๆเลยฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองถ้าเกิดเราพูดถึงอุปกรณ์เนี่ยยังไงเราก็ต้องพูดถึงอุปกรณ์หินถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมพอหลังจากเราได้หินเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการหาพลั่วกันนะฮะผมคิดว่าพลั่วเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยหลักภายในคลิปนี้เลยนะครับว่ามันเป็นในส่วนของกรวดนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมโอเคเอาโต๊ะครับเอา stick มาก่อนนะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำการหาพลั่วนะฮะคุณผู้ชม ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการใช้อุปกรณ์2สิ่งนี้ก่อนเลยละกันนะฮะนั่นก็คือ pickaxe แล้วก็พลั่วนั่นเองไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะขุดลงไปข้างล่างกันนะฮะเพื่อทำการหาหินกันนั่นเองเจอแล้วว่ะคุณผู้ชม easy นะฮะซึ่งพลั่วนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าพลั่วเนี่ยเราใช้แค่หินหรือว่าวัตถุดิบอันนั้นเนี่ยแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนั่นเองเราก็ได้ในส่วนของพลั่วมาว้าวเป็นไงคุณผู้ชม easy จัดๆเลยนะครับถ้าเกิดเราส่องแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ work แน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมีตัวช่วยสักหน่อยเอ้ยมีตัวตรงตัวช่วยว่ะคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการเอาอุปกรณ์อีก2สิ่งไปละกันนะฮะนั่นก็คือขวานนะฮะแล้วก็ pickaxe กันนั่นเองนะครับมันหนีไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมสำหรับอุปกรณ์2ชิ้นนี้นะครับโอเคได้มาเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมเราจะทำการเรียงอุปกรณ์ไว้ประมาณนี้นะฮะและเราจะทำการออกทะเลกันฮะคุณผู้ชมดูซิคุณผู้ชมว่าด้านล่างนี้เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราเนี่ยทำการขุดเล่นกันหรือเปล่านะฮะผมภาวนาว่ามันน่าจะมีนะฮะคุณผู้ชมถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะลองลงไปดูกันนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมทำการใส่ mod เพิ่มด้วยนะฮะทำให้เราเนี่ยอยู่ใต้น้ำแบบ infinity เลยนั่นเองนะครับน่าเป็นไงเจ๋งปะล่ะโอ้โห ลงมาก็ยังเจอซอมบี้นะฮะอยู่ข้างบนก็เจอซอมบี้นะฮะไปที่ไหนก็เจอซอมบี้จริงๆฮะคุณผู้ชมดูสิคุณผู้ชมว่าเราจะเจอแร่ไหมอ๋อ เราเจอแล้วฮะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นในส่วนของโคนะฮะแต่ว่าโคนี้มันเป็นโคหินนี่หว่าคุณผู้ชมไม่ได้ฮะเราต้องการในส่วนของนี่ไงคุณผู้ชมโอ้โห เราไม่ได้เจอในส่วนของโคนะฮะแต่ว่าเราเจอในส่วนของเหล็กเลยนั่นเองนะครับ no no zombie no no โอ้โหได้ครับคุณผู้ชมนี่แน่นี่แน่แล้วก็นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาว่ะคุณผู้ชมมันซ่อนมันซ่อนมันซ่อนโอ้โห ทำไมมัน drop ยากเย็นขนาดนี้นะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราเจอในส่วนของเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเราเจอ2ก้อนเลยว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าด้านล่างนี้ดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นเชื้อเพลิงอย่างเช่นโคนะฮะคุณผู้ชมเราสามารถหาได้จากหินเลยนั่นเองว่าแต่ว่าเมื่อกี้อีกเม็ดนึงหายไปไหนวะคุณผู้ชม <laughs> ยังไม่ขึ้นมาเหรอฮะเนี่ยเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยความที่ว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะฮะคุณผู้ชมทำให้เวอร์ชั่นเหล่านี้นะฮะเวลาทำเราทำการขุดอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้น้ำมันจะลอยขึ้นมาบนฟ้ากันนั่นเองนะฮะก็โอเคนะคุณผู้ชมแล้วทำไมผมต้อง adapt ในรูปแบบนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะทำการโยนทิ้งไปนะฮะไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการกลับเข้าฝั่งกันนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ในส่วนของวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเบรกเป็นที่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมเราต้องการในส่วนของเตาเผานะฮะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็มาทำการขุดเพิ่มเตาเผาใช้ทั้งหมด8บล็อกใช่ไหมคุณผู้ชมโอ้โห easy แท้ <laughs> แล้วเราก็เจอในส่วนของเหล็กจริงๆด้วยนะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ภายในหิน genius นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการดึงมาด้วยฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่ามันอยู่2ที่นะฮะแต่ว่าเป็นเหล็กเหมือนกันทำให้ในส่วนของ2อย่างนี้นะฮะมันจะทำการแยกขากันออกมากันนั่นเองคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจอะไรไปวางไว้ตรงนี้นะฮะสายไปฮะคุณผู้ชมเชื้อเพลิงเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยมีมากนะฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะทำการ drop อยู่แถวๆนี้แล้วกันนะฮะว่าแถวนี้เนี่ยไม้เยอะมากๆเลยนั่นเองโอเคฮะคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการ craft ไปนะฮะนี่มันก็จะทำการ drop ในส่วนเจ้าตัว iron ingot มานะฮะไม่ว่ามันจะเป็นเหล็กในรูปแบบไหนว่าจะเป็นทรายดินนะฮะหรือว่ากรวดนะครับหรือจะเป็นหิน default ผลสุดท้ายแล้วนะฮะคุณผู้ชมยังไงเราก็จะได้ในส่วนของ iron กลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราออกไปประจนภัยกันต่อดูซิว่ามีเพิ่มเติมไหมนะฮะเหมือนกับที่เราเจอเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราลงแถวๆนี้เลยละกันนะฮะจะได้ง่ายๆดีนะครับดูซิคุณผู้ชมว่ามีตรงไหนเพิ่มเติมบ้างนะฮะแถวนี้เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยมีมากนะฮะคุณผู้ชมมันค่อนข้างจะดูยากมากๆเลยตรงนี้มีหลุมให้เราด้วยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โห สาหร่ายโคตรเยอะ <laughs> โอ้จะเพาะพันธุ์สาหร่ายกันหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่นะคุณผู้ชมสาหร่ายเยอะมากๆเลยนะฮะนี่คืออะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชมผมคิดว่าผมเจออะไรบางอย่างนะฮะเดี๋ยวผมขอทำการเก็บมันก่อนละกันนะครับมันคืออะไรอ่ะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าเป็น Nether ว่ะโอ้โห เราเจอ Nether คุณผู้ชมและตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็เจอในส่วนของ coal เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น coal กรวดนะฮะคุณผู้ชมมันก็ drop เหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันขุดช้ามากๆเลยนะฮะผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงให้มันขุดเร็วมากกว่านี้นะฮะน่าจะไม่มีแบบคุณผู้ชม ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่มีนะฮะเราจะเจอจากทรายไหมเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะไม่มีนะฮะอันนั้นคืออะไรเอ่ยอันนั้นเป็นเหล็กปกตินะฮะเราไม่เอาฮะคุณผู้ชมเราลองหาดูซิคุณผู้ชมว่าแถวนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างเฮ้ยเราเจอเหล็กพอดีเลยคุณผู้ชมแจ๋วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ทำการขุดมาฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าตอนนี้ผมนอนขุดปะ <laughs> นอนขุดกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหอะไรจะไม่ขี้เกียจขนาดนั้นนะฮะโอเคเก็บเข้ามาครับคุณผู้ชมมันต้องได้ทั้งหมด4ก้อนได้ทั้งหมด4ก้อนจริงๆว่ะคุณผู้ชมไหนดูซิโอ้แถวนี้มีถ้ำว่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติเป็นในถ้ำเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์เยอะนะฮะคุณผู้ชมที่เราเนี่ยจะเจออะไรที่มันน่าสนใจกันนั่นเองนี่ผมมาไกลขนาดนี้เลยเนี่ยคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมกลับไปที่เดิมของผมแป๊บเดียวซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็กลับมาเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหวังว่าเหล็กที่เราได้ทำการเผาไปเนี่ย ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เจอมาอีก4ก้อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแปรรูปไปแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม แบ่งไม้มานะฮะผมคิดว่า torch เนี่ยน่าจะไม่ได้ใช้แน่ๆเลยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนกับว่าคราวก่อนเนี่ยเราก็สามารถทำการใช้ pickaxe ในการขุดได้ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะทำการใช้ pickaxe เนี่ยทำการขุดดูเหมือนกันฮะคุณผู้ชมว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่านั่นเองดูเหมือนกับว่าผมจะเจอถ้ำนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละฮะคุณผู้ชมถ้าที่ผมจำได้นะฮะแต่ว่าเราจะต้องลงไปลึกมากกว่านี้นะฮะซึ่งแถวนี้ก็ไม่มีในส่วนของ monster แล้วนะครับนี่ไงเราเจอหลุมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองค่อยๆลงมาฮะคุณผู้ชมโว้ อันนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะเป็น coal นะฮะคุณผู้ชม oh my god เราเจอ diamond คุณผู้ชมโอ้โห โคตรแจ๋วเลยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่า happy สุดๆไปเลยฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้นะครับเราสามารถทำการใช้พลั่วได้ใช่ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองใช้ pickaxe ดูซิว่า pickaxe เนี่ยสามารถขุดได้หรือเปล่าผมบอกว่ามันน่าจะขุดได้เอ้ยขุดได้อยู่คุณผู้ชมโอเคแล้วเราสามารถทำการขุดอันนี้ได้ด้วยนะฮะแต่ดูเหมือนกับว่ามันจะช้ามากกว่าพลั่วนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่ามันถูกทำออกมาเนี่ยเพื่อให้ทำการขุดในส่วนของพวกกรวดนะฮะดินหรือว่าทรายอะไรประมาณนี้กันนั่นเองแล้วเราก็เจอในส่วนของเหล็กด้วยฮะคุณผู้ชมโอเคเก็บมาฮะคุณผู้ชมถือว่าเป็น lucky draw นะฮะเวลาเราทำการลงมาหาแร่กันนะครับโอเคโอ้แต่มันขุดช้าจังวะ <laughs> ขุดช้าเกินนะฮะโอเคเอาแค่นี้ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมเราเหมือนกับยังมีทางเข้าโอ้โห เข้ามาก็เจออะไรเยอะแยะมากมายไก่กองนะฮะซึ่งตอนนี้เราเจอในส่วนของเจ้าตัว redstone ด้วยฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะโอ้โหดูเหมือนกับว่า redstone เราน่าจะเจอเยอะมากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะครับโอเคแต่ว่ามันได้อย่างชิ้นเลยนะฮะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ช้าแล้วก็ slow motion มากๆเลยนะครับผมนึกว่ามันจะได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะเหมือนกับเวลาที่มันเนี่ยทำการอยู่กับหินอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะแต่ว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เลยนั่นเองนะครับโอเคลงมาเก็บสักหน่อยนึงนะฮะดูซิว่าเราได้เท่าไหร่คุณผู้ชมเราได้ diamond มา5นะครับแล้วก็ได้ redstone มา36ว้าวผมว่า redstone มันน่าจะได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่า1บล็อกต่อ1ชิ้นนะฮะอันนี้ดูเหมือนกับว่ามันจะพาเราไปทางไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจอ lapis โอ้โห เจอทองคุณผู้ชมโอ้โหเราลงมาลึกขนาดนั้นเลยคุณผู้ชมเราลงมาอยู่ชั้นที่25นะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเก็บทองมาหน่อยนึงแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมมีทั้งหมดน่าจะประมาณ4ก้อนได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะเก็บมาทั้งหมด4ก้อนเลยนั่นเองนะฮะเป็นไงคุณผู้ชมโอ้โหการ survival ของเรานี่ถือว่าอยู่ทุกที่ทุกแห่งจริงๆเลยใต้น้ำเราก็สามารถทำได้นะฮะใต้ดินเราก็สามารถทำได้นะครับและอันนี้ก็จะเป็นในส่วน lapis นะฮะคุณผู้ชมโอเคเก็บมาหน่อยเก็บมาหน่อย lapis นะฮะโอ้ยน่าจะ3บล็อกได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมสำหรับ lapis ของเรานะฮะและก็อีกบล็อกหนึ่งฮะคุณผู้ชมทำไมมัน slow motion อย่างวะ มันไม่มีขุดเร็วกว่านี้แล้วเหรอนะคุณผู้ชมแบบว่าโปรขุดไวอะไรประมาณนี้นะฮะผมอยากได้โปรขุดไวมากๆเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะได้อะไรมาเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะฮะเราต้องไปอีกใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ไงอุ้ยตรงนี้ก็มีในส่วนของ lapis เหมือนกันฮะคุณผู้ชมแต่ว่า lapis เนี้ยน่ะมันจะเป็นในส่วนของกรวดกันนั่นเองเมื่อสักครู่นี้น่ะเป็นในส่วนของหินซึ่งอันนี้ดูเหมือนกับว่ามันจะขุดพาเราไปไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันฮะคุณผู้ชมไหนดูซิรู้สึกว่าโอ้ my god ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นช่องทางแยกนะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ภายในหุบเขากันนั่นเองซึ่งอันนี้นะถ้าเกิดสมมุติว่าเวลาเราขุดบล็อกอะไรบางอย่างออกมาแล้วนะฮะแล้ววัตถุดิบเนี่ยมันทำการแปลงมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะมันสามารถทำการรวมให้เราเลยนะฮะเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับเราทำการขุดในส่วนตัว lapis ที่เป็นหินถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมพออันนี้เนี่ยเรามาขุดในส่วนของกรวดเราก็สามารถทำการขุดแล้วก็เอามารวมภายในช่องเดียวกันได้เลยนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเป็นทองเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่ได้รวมอะไรให้เราอย่างแน่นอนเราสามารถขึ้นไปด้านบนได้ไหมอ่ะคุณผู้ชมไหนดูซิเฮ้ยขึ้นมาด้านบนได้ว่ะคุณผู้ชมแต่เกิดขึ้นมาบนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะตายแน่ๆเลยว่ะคุณผู้ชม ถ้างั้นเราลงกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมด้านนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองว่ายดูดีกว่านะฮะ What the fuck อะไรกันครับเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น glowstone แน่ๆเลยอ่ะคุณผู้ชมผมชัวร์ได้นะฮะมันน่าจะเป็น glowstone นะฮะด้านนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมน่าจะไม่มีแล้วนะฮะโอ้ ผมสามารถออกมาได้แล้วก็มีซอมบี้ด้วยว่ะคุณผู้ชม <laughs> ซอมบี้มันอยู่อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้มันคืออะไรผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะสวัสดีนี่เน่นี่เน่เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะนี่เน่นี่เน่โอเค ผมไม่รู้ว่าผมเจออะไรบางอย่างมาฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าอันนี้เนี่ยมันคืออะไรนะฮะมันคืออะไรอ่ะคุณผู้ชมผมไม่ทราบเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราลองเก็บดูกันดีกว่า What the fuck <laughs> มันอยู่ไหนอะคุณผู้ชมมันไม่มีเลยอะคุณผู้ชมอยู่ๆมันก็หลอกให้เราขุดนะฮะและแถมมันก็ไม่ drop อะไรให้เราด้วยนะครับผมคิดว่าเราน่าจะเจอประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมสิ่งที่เราไม่ได้เจอกับกรวดนะฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือทองกันนั่นเองนะฮะโอ้โอ้เราเจอ skeleton ยิงเราว่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าเราต้องมาด้านนี้นะฮะจะบวกเหรอใต้น้ำก็เอาได้นะใต้น้ำนี่เน่นี่เน่ เราตีให้มันออกจากในน้ำเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็นี่เน่นี่เน่ easy นะฮะด้วยความที่ว่าเรา infinity นะฮะคุณผู้ชมทำให้เราเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้นะครับเรามาจากช่องไหนเนี่ยคุณผู้ชมช่องนี้หรือเปล่าวะไม่น่าจะใช่เลยเนี่ยน่าจะลงมาจากช่องนี้นะฮะและน่าจะมุดมาจากช่องนี้นะฮะน่าจะใช่นะคุณผู้ชมแล้วเราก็น่าจะออกนี่ไงเราออกมาจากช่องนี้นะฮะ โอ้โอ้นี่เราลงไปลึกขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็ drop ได้อะไรมาเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะฮะไม่จะเป็น Nether นะครับหรือจะเป็น redstone lapis ทองนะฮะแล้วก็ diamond กันนั่นเองซึ่งอันนี้เราสามารถทำการปล่อยเผาได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมจะ craft อะไรดีนะคุณผู้ชม craft ในส่วนของพลั่วละกันนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะเอาในส่วนของ pickaxe diamond ไปด้วยนะฮะเวลาเราเจอแร่อื่นเนี่ยเราจะได้สามารถทำการเก็บเกี่ยวได้ให้ไวขึ้นมากกว่านี้นั่นเองเอามา1ก้อนอันนี้ก็เป็นทองนะฮะซึ่งผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วนะฮะว่าสำหรับเจ้า mod ตัวนี้น่ะมันเป็นในรูปแบบไหนกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับภายในวันนี้นะฮะก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองถ้าที่ผมดูมาดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดกวดอยู่เนิ่นๆด้านบนในรูปแบบนี้นะฮะมันจะไม่มีในส่วนของแร่นะฮะเราต้องดำลงไปลึกมากๆเลยนะฮะเราถึงจะเจอกันนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย